อ่ะครับสวัสดีครับเบิกทรัพย์ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับเบิร์ดครับ
สวัสดีเช้าวันที่30เนาะ30ตุลาบ่ 2566
30 อ่า
ค่ะ แต่ว่าก็อีกมือสองมือก็สิเป็นวันที่1พฤศจิกา2566เนาะค่ะ ก็ทุกคลิปก็จะลงวันที่ไว้ซื้อเรื่องเนาะค่ะเนาะค่ะ FC เพิ่นก็จะถามว่าเลขออกวันที่เท่าใด ค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะคะ ดังมาจากไสแน่กะอันไปเบิดไปเนาะแต่ว่าเบิกทรัพย์มีแนวทางไหผีค่ะ ไหผีนี่ สิบ่อันนั้นเนาะค่ะเนาะโอปอแสงบ่เขาเลยโอปอ บังแสง
หึ
มันมืดมืดบ่
พอดี
บังแสง
ว่าปานใดครับได้อยู่
คือไหผีนี่จะเป็น ไหผีที่ลอยมาน้ำน้ำเนาะค่ะลอยมาแล้วเพิ่นมาโผล่อยู่ไหหน้าคน เพิ่นที่ตรงนี้เพิ่นจะขาย46ไร่นะคะ มันก็ออก46มาสองเที่ยแล้วเนาะอยู่หั่น แล้วก็ คือตัวเลขอยู่ในหันสิออกประจำ แต่ว่ามันแพง13ล้าน46ไร่เป็นราคา13ล้าน ที่ไปที่มาเป็นหยังคือ อยากถือรางวัลที่หนึ่ง อยากถือสัก30ล้านพี่น้อง อยากถือ ก็เลยไปอธิษฐานว่าให้ถือ เป็นหยังคือได้อธิษฐานแบบนั้น เพราะว่าผีอยู่หันอยากให้ไปซื้อ ซื้อมาหยังพี่น้อง ซื้อมาสร้างวัดเพิ่นว่า เป็นภูมิแข็งอยากให้สร้างวัด เห็นบ่เนาะอุปกรณ์เบิ่งอันนี้นำแน่ คือหันไปจังซั่น คืออยากสร้างวัดผีอยากให้ซื้อที่ตรงนี้สร้างวัดค่ะพี่น้อง สร้างวัดกะราคา120,000 300,000หรือว่า5-6 ล้านนี่ก็สิพ่ออันได้ไว้อยู่ อันนี้มันแพง13ล้านว่าซั่น เจ้าของที่ประกาศขาย46ไร่13ล้านนะคะ FC ท่านใด อยากได้ที่ก็ติดต่อได้เนาะค่ะสำหรับผู้มีเงินพร้อมซื้อ แต่ว่าทางช่องนี้บ่มีเงินซื้อแล้วแต่ก็อยากถวายสร้างวัดอยู่ค่ะ ก็เลยอยากซื้อ แต่บ่มีเงิน ในเมื่อบ่มีเงินก็เลยไปอธิษฐานจิตว่าคันผีอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิซอยผู้ใดสิซื้อสร้างวัด เอาคันเจ้าอยากซอยอีหลีเจ้าอยากให้สร้างวัดอีหลีเจ้าก็ต้องให้ข่อยถือจัก30ล้านถือรางวัลที่หนึ่งให้มันพอในการสร้างวัดแล้วก็ซื้อที่เลยว่า พ่อว่าแล้วก็รับตาลงอธิษฐาน ว่าให้นำไปฝันเด้อว่าซั่น ก็เห็นเลขขึ้นเลยในแดงจึงครึ่งเลย35มันแมนบ่ปูว่าสั่นได้รับมื่นตาอีกรอบสองกับ53แดงจึงครึ่งเลย เห็นอยู่ในหน่วยตา
อืม
มันขึ้นค่าตาไหม บอกบ่ถือคือกันพี่น้อง อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็เลยซื้อลอตเตอรี่3553ไว้หลาย ก็เลยกลับมาแล้วเพิ่นนำเข้าฝันอีหลี ฝันว่าอันได้หกล้อแกบอกอือมาเทลงหน้าบ้านบ้านหลังเก่า เอาไปขายหมองนั่นหมองนี่ก็บ่ได้ขาย ก็ได้เอากลับมาขายหน้าบ้านเจ้าของ ก็เลยว่าสิเป็นทะเบียนบ้านบ่154ก็เสี่ยงมาตลอด ก็มาไป ขอพรพญานาคอยู่ตำหนักอาจารย์นอตตี้นะคะ ว่าให้ถือรางวัลที่หนึ่งสิไปร่ำถวายว่าซั่น เพราะว่ามีจุดประสงค์อยากได้ที่ไปสร้างวัด ก็เลยไปอธิษฐานนะกลับมาในคืนนั้นนำมาเลยพี่น้อง
อืม
นำมาเลยอัน ยาเป็นยาสองคน นำมาเข้าฝันเพิ่นนั่งอยู่ตั้งแต่แค่เพิ่นได้ว่า เพิ่นได้ถือขันหาในมือเนาะ ก็เลยว่าสิเป็นจี้หาบ่เพิ่นถือขันหาในมือบัดนี้มีผู้เฒ่าอีกผู้หนึ่งน่ะเพิ่นแต่งหน้าเป็นร่างทรงสองยานี่เพิ่นจะเป็นทรง เพิ่นได้บอกให้เบิกทรัพย์นางลงเพิ่นได้ถือขันหาไว้จังซี่ อันคูณใสมุ่นดำอันใดไผเฮ็ดของบ่ดีมาสิตีกลับให้เดียวนี้ล่ะเพิ่นว่า สิซอยเบิดสุอย่างสุแนวซอยให้ มึงน่ะมีโชคมีลาภให้มึงน่ะ ซอยจนมึงรวยเพิ่นว่า เพิ่นน่ะนำมาเข้าฝันแหม หรือสิเป็นอันงาอยู่หันที่เฮาไปขออยู่ตำหนักอาจารย์นอตตี้ก็บ่จัก อันนี้แอดก็บ่รู้ว่ามาแต่ไส แต่ว่าขอมึงอย่างเดียวว่าให้มึงนั่น เชื่อแน่ว่าซั่นเชื่อจักหน่อยแน่ศรัทธาแน่ว่าซั่นไปไสมาไสก็ให้ศรัทธา ให้เชื่อว่ามันมีอีหลีแน่เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ได้ว่ากะน้อยก็เชื่ออยู่แล้วยาเลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยให้นั่งลงก็เลยอ้วกออก อ้วกแตกอ้วกแตนเลยในความฝัน กันนี่ล่ะความฝันมีซ้ำนี่ เบิกทรัพย์ก็เลยอันว่ามาอีกมื้อนึงเนาะมาฝันได้สองตัวอีกมื้อสุดท้าย ใกล้ๆวันก่อนน่ะฝันว่าโอปอยืนอยู่ งูน้อยแม่สองตัวเกี่ยวกันแม่ งูน้อยเกี่ยวกันก็เลยตีเป็น72แต่ว่าเลขไหผีนี่สิมา35กับ154เนาะค่ะ เพิ่นนำมาเข้าฝันน่ะมีสองตัว
ก็คือตามมาเข้าฝันก็
มีสองตัว
ที่ตำหนักอาจารย์น็อตตี้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ไหผีด้วย
อาจารย์ที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้นะเขาไม่ได้ให้เลขนะ
อืม
เขาแค่ว่าเขาสิซอยแต่ว่าเบิกทรัพย์ไปที่ฐานมาขอรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อาจสิขอหลายเกินไปแต่ว่าก็ อยากได้มากคือมีจุดประสงค์อยากเฮ็ดนะ
อืม
เพิ่นก็เลยนำมาเข้าฝันแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เลขเพิ่นแค่ว่าจะซอย
ครับ
ค่ะแต่เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิถือบ่ถือแต่ดึงมาอยู่ตำหนักอาจารย์ลอตตี้ก็ดึงลอตเตอรี่มาหลายใบคือกัน
ไหนขอดูตัวเลขหน่อยครับ
แต่ว่าเลขที่เน้นเนาะค่ะ ถ้าเบิกทรัพย์ซื้อหลายตัวแต่ว่าเบิกทรัพย์สิเอาตัวเน้นให้ผีให้เบิ่ง
ยกขึ้นนะฮะยกขึ้นนะ อ่า ครับ เป็นความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เป็นความฝันของเบิกทรัพย์นะครับทุกคนมีสิทธิ์ฝันได้นะฮะ อาจจะฝันบางทีอาจจะตัวเลขอาจจะตรงกันนะครับผม
แต่ว่าก็บ่ได้ฝันเพิ่มหลายมาเพิ่ม72เท่านั้น
72คือล่าสุดนี้ใช่ไหมครับ
ฝันน่ะงูเกี่ยวกันงูน้อยแม่สองตัวเกี่ยวกันยุดอันมองเท้าอุปอแม่ของจีนแม่
ครับ
แต่ก็ตีบ่เป็นดอกแต่ในความฝันตีเป็น72
อืม
อันนี้ดึงลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ฝันที่เห็นที่แรกแล้ว35ตั้งแต่ต่องวดเนาะ
ครับ
เลขไหผีนะคะเบิกทรัพย์แปดที่ฐานจิตไว้อยู่หัน
ต่องวดเลยนะครับผมสำหรับเลข 35ครับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ
ค่ะ 35 กับ 154ไง
ใช่
ก็ให้ไปลงหลายช่องอยู่ น้องกับลงนิ้วกับลงมาแม่นบอกตัวนี้เนาะนิ้วก็ได้เนาะ
ลงแล้วครับตั้งแต่ตองวด
ค่ะ เห็นเบอร์สุดซองบ่แต่ว่านี่เป็นโค้งสุดท้าย ก็มาลุ้นว่าสีได้ซื้อที่บ่หรือว่า FC อาจจะมีดวงกว่าเบิกทรัพย์ไปสิ่งลอตเตอรี่ก็อาจสิ ได้คันผู้ใดตั้งจิตอธิษฐานได้ก็อาจสิได้ FC ก็มีสิทธิ์ตั้งจิตอธิษฐานเหมือนกัน
ครับ
สำหรับผู้อยากสร้างวัดอยากซื้อที่แปลงนี้ถวายวัดเนาะ
ก็เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางค่ะเป็นความฝัน
ครับ
ผู้ใดก็ฝันได้คือว่าแหละเฮาฝันส่งดีแน่ก็อยากเว้าสู่ฟัง
ครับ
ส่วนพี่น้องจะสอบตามบ่ชอบกับพิจารณาเด้อค่ะเด้อมีเข้ามีหลุดกะกราบขอบพระคุณได้หลายท้ายนี้ก็ให้รวยเบิดสุคนผู้ใดมาเห็นคลิปนี้
ครับ
ให้ถูกรางวัลทุกผู้ทุกคนนะคะให้พิมพ์ว่าสาธุไว้เด้อค่ะให้ร่ำให้รวยปลดหนี้ปลดสินผู้ใดมีปัญหาหยังก็ให้ขี้ให้ค่ายเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ให้เจริญรุ่งเรื่องเจริญไปหน้าเด้อพี่น้อง
ครับ
สาธุ
สาธุครับ
ครับขอบคุณครับ